การทำนายดวงตามกลุ่มราศีแบบนี้เป็นการทำนายดวงสำหรับคนกลุ่มใหญ่อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของทุกคนฉะนั้นควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับและถ้าอยากจะดูดวงแบบละเอียดเจาะลึกเป็นดวงเฉพาะของตัวเราจริงๆก็สามารถที่จะติดต่อจองคิวดูดวงได้ที่ inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ราศีที่คนโสดมีโอกาสจะได้กระโดดลงมาจากคานได้แก่ราศีมังกรและกรกฎครับ ราศีแรกนะครับราศีมังกรได้ไพ่คู่รักเข้าหอนะครับเป็นภาพของชายหนุ่มหญิงสาวครับอยู่ใกล้ชิดกันเนื้อแนบเนื้อใจแนบใจคนโสดราศีมังกรนะครับในช่วงนี้มีโอกาสจะได้พบเจอกับใครบางคน ที่เข้ามาในชีวิต มีโอกาสได้ทำความรู้จักกันมีโอกาสได้พูดคุยศึกษาเรียนรู้กัน ใครที่ยังโสด แล้วก็ค้างอยู่บนคานบนขื่อนะครับตอนนี้มีโอกาสได้กระโดดลงมาจากคานแน่นอนครับในช่วงนี้แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นการเจอคนรู้ใจก็จริงแต่ระวังจะเป็นความรักที่จะมาในลักษณะแบบรักฉาบฉวยต้องการแค่เรื่องอย่างว่าพอได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็จากไปเพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งปล่อยเนื้อปล่อยตัวดูกันไปยาวๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจไปส่วนราศีกรกฎนะครับได้ไพ่ไหว้พระประธานในโบสถ์ถ้าคุณกำลังโสดอยู่นะครับมีโอกาสได้เจอคนดีๆแน่นอนและเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เข้ากันได้ดีมีความชอบอะไรที่เหมือนๆกันคุยภาษาเดียวกันคุยกันและถูกคอและที่สำคัญก็คือให้ตัวเรานะครับพยายามสร้างแรงดึงดูดที่ดีสร้างตัวเองให้เป็นคนดีมีคุณภาพมีทัศนคติที่ดีแล้วพลังงานดีๆครับจากตัวเราเนี่ยมันจะไปดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตทำตัวดีไปสู่สถานที่ดีแล้วเราจะได้พบเจอกับคนดีๆในที่สุดครับแล้วอย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญมากในเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลนะครับจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วชีวิตรักของคุณเนี่ยจะราบรื่นสดใสอย่างแน่นอนหมอดูอินดี้ขอการันตีเลยครับ